รถตู้รับส่งพระวัดห่วงโสมชนประสานงาจักรยานยนต์ คนขับเสียชีวิตคาที่ ส่วนลุงวัย ห้าสิบเก้า ปีขี่จักรยานยนต์บรรทุกอาหารหมูกลับบ้าน ถูกกระบะเลี้ยวตัดหน้า ชนรถยนต์กระเด็นทั้งคนทั้งรถ อีกรายหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีขับกระบะชนป้ายบอกสถานที่อ้างถนนลื่น และสัมภาษณ์พิเศษ ประธานที่ปรึกษาสโมสรตราด เอฟ ซี ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวี และตราดทีวี ดอทคอม
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
รถตู้รับส่งพระวัดห่วงโสมชนประสานงารถจักรยานยนต์ คนขับรถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่ เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ร้อยตำรวจโทวีรวิทย์บัวสันเทีย ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า มีอุบัติเหตุรถตู้ชนกับรถจักรยานยนต์ มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งรายบริเวณหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด หมู่ หก บ้านบางอิน ตำบลหันเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด จึงประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยอำเภอคลองใหญ่เพื่อช่วยตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุพบรถตู้หมายเลขทะเบียนนหนูขอไข่ สี่เจ็ดหนึ่ง ตราด สีขาว จอดอยู่กลางถนนซึ่งได้รับความเสียหายด้านหน้า กันชนหลุด ไฟหน้าแตก ส่วนคนขับคือนายสวัสดิ์พงษ์สงฆ์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสอง หมู่ หก ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ซึ่งได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าฟีโน่ สีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ทอทงนหนู สองแปดสี่ ตราด ล้มอยู่มีร่างของผู้เสียชีวิตติดอยู่ ซึ่งเป็นชายสภาพร่างกายขาหักทั้งสองข้าง ศีรษะแตก ใบหน้ามีบาดแผล ทราบชื่อต่อมาคือนายวสันต์ชัยเขียวขจี อายุ ยี่สิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบสี่ทับห้า หมู่ ห้า บ้านคลองขุด ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด นายสวัสดิ์บอกว่าได้ขับรถตู้ไปรับพระจากวัดตามาง อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด เพื่อจะนำไปส่งวัดคลองจาก เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ มีรถยนต์พ่วง สิบแปด ล้อ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเข้าปั๊มตนจึงขับแซงขึ้นมาทางขวา ซึ่งเจอกับรถจักรยานยนต์จึงชนเข้าอย่างแรง จนเป็นเหตุให้นายวสันต์ชัยเขียวขจีเสียชีวิต นาวิกโยธินร่วมตชดหนึ่งหนึ่งเจ็ด จับกุมผู้ต้องหาลักลอบขนรถจักรยานยนต์ส่งกัมพูชา พร้อมของกลางจักรยานยนต์สามคัน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด บ้านท่าแพ ตำบลเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราด เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด และทหารนาวิกโยธินที่ หนึ่งแปดสอง ได้ร่วมกันทำการสอบสวนและบันทึกการจับกุมผู้ต้องหาจำนวน สาม คน ประกอบไปด้วย นายยอดชายเกตแก้ว อายุ สามสิบ ปี นายสิงหาสันทาลุนัย อายุ สิบเก้า ปี และนายประเวศปฏิมานุกรกิจ อายุ สิบเก้า ปี ซึ่งทั้งหมดร่วมกันก่อเหตุลักลอบขนรถจักรยานยนต์ออกนอกราชอาณาจักร เพื่อนำไปขายฝั่งประเทศกัมพูชาโดยไม่ผ่านพิธีศุลกากร ส่วนของกลางที่จับกุมได้นั้น คือรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสกูปปี้ไอ สีขาวเทาสองคัน และสีขาวชมพูหนึ่งคัน ซึ่งทั้งหมดไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน โดยการจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากสายลับว่าได้มีการลักลอบนำรถจักรยานยนต์ส่งขายไปยังจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชา และจะมีการนำรถจักรยานยนต์ไปขึ้นเรือที่บริเวณท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ บ้านสวนมะพร้าว หมู่เจ็ด ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด โดยร้อยตำรวจตรี สมพงษ์ วงจินเพชรผู้บัญชาการวมร้อยตชดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่ หนึ่งแปดสอง โดยร้อยโทสุทินทองไพจิตรได้นำกำลังในการซุ่มเพื่อจับกุมตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของคืนวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา กระทั่งเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีพบผู้ต้องหาทั้งสามคนขับรถจักรยานยนต์มาเพื่อลงเรือ เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าตรวจค้นและจับกุม ซึ่งได้ทั้งคนและของกลาง ส่วนเรือยนต์และชาวกัมพูชาสามคนที่รออยู่เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขับเรือหนีหายไปในความมืด นายยอดชายให้การรับสารภาพว่าตนเองนั้นรับจ้างขับรถจักรยานยนต์มาส่งขึ้นเรือ โดยมีคนนำรถจักรยานยนต์มาจากจังหวัดสมุทรปราการ มาส่งที่ศูนย์บริการ ที โอ ที สาขาอำเภอคลองใหญ่ ซึ่งตนจะได้รับค่าจ้างในการขับรถจักรยานยนต์ไปส่งท่าเรือเที่ยวละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท ซึ่งก่อนหน้านี้ประมาณ สองถึงสาม วัน ได้มีการขนรถจักรยานยนต์ลงเรือไปแล้วกว่า สิบ คัน ซึ่งทั้งสองครั้งตนเองเป็นคนรับจ้างขับรถจักรยานยนต์ไปลงที่ท่าเรือ ส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนคือนายสิงหาและนายประเวศ รับสารภาพว่าเพิ่งมารับจ้างเป็นครั้งแรก จากการสอบสวนทราบว่าคนร้ายมีการทำเป็นกระบวนการ โดยจะมีการจ้างให้บุคคลไปดาวน์รถจักรยานยนต์ออกมา แล้วแจ้งหายเพื่อขอรับเงินประกัน จากนั้นการจับกุมในครั้งนี้ยังพบว่ารถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i สีขาวชมพู มีใบเสร็จการออกรถเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นชื่อของนางสาวสุธารัตน์อบรมศิลป์ อยู่บ้านเลขที่ สิบห้าทับสิบสี่ หมู่ สาม ตำบลคลองสวนภู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยจ่ายเงินดาวไว้ สองพันห้าร้อย บาท และค้างเงินอีก สามพัน บาท ซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้ คนร้ายจะนำรถจักรยานยนต์ลงเรือไปทั้งหมด หก คัน แต่ปรากฏว่าคนร้ายไหวตัวทัน รถจักรยานยนต์ที่เหลือจึงถูกนำไปซ่อนไว้ จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน พร้อมกับรถจักรยานยนต์ส่งให้ร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์ผลกระโทก พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุ ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ลุงวัย ห้าสิบเก้า ปีขี่จักรยานยนต์บรรทุกอาหารหมูกลับบ้าน ถูกกระบะเลี้ยวตัดหน้าเบรกไม่ทัน ชนรถยนต์กระเด็นทั้งรถทั้งคน ส่วนอาหารหมูตกเกลื่อนถนน เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ร้อยตำรวจโทนนท์สมัครโบสุวรรณ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า ได้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียน กไก่ททหารพพาน หกหกแปด ตราด สภาพรถเสียหายเล็กน้อย นอกจากนี้ยังพบอาหารหมูที่บรรทุกมากับรถจักรยานยนต์ แตกกระจายเกลื่อนถนนอีกด้วย ทราบชื่อคนขี่รถจักรยานยนต์ คือนายประเสริฐสุขสวัสดิ์ อายุ ห้าสิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดทับห้า หมู่ แปด ตำบลคลองใหญ่ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ซึ่งได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถลอกตามร่างกายและนิ้วเท้า เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงประถมพยาบาล ก่อนจะนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลตราด ขณะที่รถยนต์คู่กรณี คือรถยนต์กระบะวีโก้ หมายเลขทะเบียนกไก่งองู สองสี่สองห้า จันทบุรี คู่กรณีถูกชนบริเวณแก้มขวาชนกระจังหน้าสุด ทราบชื่อคนขับคือ นางสาวอนงทิพย์ใจยสุดา อายุ สามสิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม หมู่ แปด ตำบลแม่เงิน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ซึ่งไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด สอบถามนายประเสริฐทราบว่าตนเองกำลังขับรถจักรยานยนต์กลับมาที่อำเภอแหลมงอบหลังจากซื้ออาหารหมูเสร็จแต่เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถยนต์คู่กรณีได้เลี้ยวตัดหน้าทำให้ตนเองหักหลบแต่ไม่พ้นจนชนเข้าบริเวณแก้มซ้ายและเสียหายจนล้มลงกระสอบอาหารหมูแตกอาหารหมูจึงเกลื่อนถนน ขณะที่นางสาวอนงทิพย์บอกว่าตนเองกำลังเลี้ยวรถกลับแต่ไม่ทันระวังว่ามีรถทางตรงมาทั้งๆที่ก่อนเลี้ยวมองแล้วว่าไม่มีรถแต่ไม่ทันเห็นทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้น ส่วนร้อยตำรวจโทนันสมัครนั้นได้เรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายไปตกลงชดใช้ความเสียหายกันอีกครั้ง
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะนำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนยาวๆถึง หก เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง สาม ศูนย์ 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 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย ห้า ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยกำหนดให้มีกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัด หรือกรรมการปปจ.เพื่อดำเนินงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับจังหวัด ขอเชิญผู้แทนหน่วยงานหรือองค์กรในแต่ละจังหวัด เก้า กลุ่มองค์กรที่ระบุไว้ในกฎหมายส่งผู้แทนร่วมเป็นกรรมการสรรหา เพื่อคัดเลือกคนดีที่มีคุณสมบัติเข้าเป็นกรรมการปปจ.เริ่มกระบวนการสรรหาตั้งแต่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไป
สอบถามคุณสมบัติของกรรมการปปจเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนปปช หนึ่งสองศูนย์ห้า หรือตู้ปนหนึ่งศูนย์ศูนย์ เขตดุสิต กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์
และสัมภาษณ์พิเศษ ประธานที่ปรึกษาสโมสรตราด เอฟ ซี
ถ้าพูดอย่างนั้นก็แสดงตราดเลขสองนี่ต้องการอีกสิบแต้มเองถึงจะไม่ตกชั้น ผมเชื่อคนตราดไม่ได้คิดงั้น แต่หลายคนให้กำลังใจว่า ปีนี้ถึงจะไม่พร้อมจะไป ก็ขอฝากว่าขอให้ยังให้กำลังใจ แต่ผมก็เชื่อว่าหลายคนหลังลึกๆที่เรา จะไม่ทำให้เขามาดูถูกว่าไอ้นี่มานอกสายตา แต่มองเราไปเถอะครับมานอกสายตาวันเล่นแชมเปี้ยนลีกท่านประมาทตราดว่าไง ท่านประมาทตราดว่าตราดนั้น เต็งแล้วก็อาจจะเต็งสุดท้าย เราก็มาบอกเด็กเราอย่าไปสนใจ กลับมาจากเชียงใหม่ คุณจักริดสัมภาษณ์ผมผมว่าไงท่านก็ยังไปเปิดดูได้ศักดิ์ศรี ไม่ต้องไปสนใจผลเชียงใหม่ ไม่ต้องไปสนใจอะไรณเวลานี้เลขสองไม่ต้องไปสนใจว่าสามสิบสี่แต้มไม่ตกหรืออะไรไม่ต้องไปสนใจ สนใจว่าแมตช์ต่อแมตช์ ทำการบ้านแมตช์ต่อแมตช์ สมมุติเราเตะไปแมตช์หนึ่งเนี่ยแล้วมีเว้นสิบห้าวันเราเจอแฟนคลับได้เลยว่าเป็นไงแมตช์ที่แล้วเป็นไง แมตช์ต่อแมตช์เลยฮะ เพราะอย่าลืมเดือนสิงหาเรามีเจ็ดแมตช์ อันตรายถ้าท่านไม่จับคู่ ท่านจะต้องใช้ตัวเก่าลงกรอบครับรับรอง นะอย่าง บี จี เราอยากเจอเขาอยากเจอเราไหมผมว่าก็ไม่อยากเจอหรอก นักบอลน่ะ เราอยู่ดีหนึ่งไปเตะกับดีสองแล้วแพ้ลำพูนนั่นแหละเป็นข้อคิด ใช่ไหมแต่ถามว่าชนะกันได้ไหมชนะกันได้ นะณตอนนี้คนก็กลัวว่า ตั้งแต่มีลูกน้องผมคุมทีมมาเจอกับผม ผมก็ไม่เคยไปบงการเลย แต่มันก็แปลก ลูกน้องผมยังเอาชนะทีม ลูกพี่ไม่ได้เลย ถ้าลองนึกถึงไอ้เจ้าต้อมณรงค์สุวรรณโชติพาศรีสะเกษมาแพ้ ไอ้เจ้าปอนพาตังมาแพ้ อภิรักษ์ศรีอรุณลูกน้องเก่าผม พาฮอนด้ามาแพ้ ตอนนี้เหลือแท็ก ใช่ไหม <laughs> ต้อมก็ไปแล้ว ใช่ไหมต้อมต่อเต่า ใช่ไหมไอ้เจ้า ใครอีกไอ้อภิรักษ์ก็ชื่อไอ้ อะไรนะต่อเต่าเหมือนกัน ไปแล้วนี่เหลือไอ้แท็ก เดี๋ยวจะมานะบีจี เห็นไหมหนังสือหนังสือแฟนคลับอย่าดูถูกตาด เพราะตาดสู้ นะผมเชื่อวันบีจีท่านไปให้เยอะ เด็กมันจะสู้ เห็นไหมนี่โคโบแม่ผ่าตัด จองตั๋วเครื่องบินเจ้าหนูเดินทางไปดูแม่พอรู้เจอบีจีรู้ว่าตาดตั้งใจเขาไม่ไป เขาจะช่วยตาดก่อน แบะตกไปเยอะ เพราะท่านไม่ยอมนอนแคมป์ ท่านอ้างว่าปัญหามีที่แฟนเดี๋ยวนี้แฟนกลับไปแล้วขนของเข้าแคมป์ไปแล้ว เพราะเมื่อวานเราบอกถ้าไม่ขนของเข้าแคมป์เรามีปัญหา ต้าก็เช่นกัน จะเข้าไหม หรือต้องหาพ่อตู่ แม่น้อง ต้องจบ เพื่อตาดต้องทนได้ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนรู้สึกว่าตั้งใจ นะครับ เราเพียงแต่ว่าณตอนนี้ คนต้องการประตู ทำไมก็ถึงต้องการ เพราะสามคนท่านไม่ให้ความมั่นใจคนตราดเลย นั่นนะเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไข เพราะนั้น ผมก็เรียนว่า ตำแหน่งที่จะต้องเปลี่ยนไม่ใช่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งที่ต้องเสริมแน่นอนประตู หนึ่งแล้วนะครับ หลัง ผมก็ยังอยากได้ที่มงเก่งๆ ผมก็ยังไม่เคยดูแฟรงค์เล่นแต่จะเลิกจะจะลอง จะลองบางวันว่าถ้าแฟรงค์กับโคโบเพราะโคโบเขาเล่นตัวตะตายเขาเล่นตำแหน่งเดียวกับบิว ลองเล่นดู แล้วถ้าเราได้แบ็ค นะได้ธนาวุฒิหายเจ็บกลับมา ได้เบ้ หลังเราจะแข็ง นะครับ ผมถามบิวแล้วบิวถ้าไม่เล่นสต็อปเนี่ยเพราะตัวคุณเล็กเล่นแบ็คได้ไหมเขาบอกได้ครับ แสดงเราต้องทดลอง แล้วหลังเราจะแข็งเมื่อแข็งแล้วเราได้ คู่กลางที่เล่นบอลส่งไกลไม่ต้องไปเลี้ยงส่งเหมือนที่สับไปสับมาเหมือนบางคนเล่นกันอยู่อย่างนี้ผมก็เชื่อจะถูกใจ ในสุดรู้ใช่ไหมคนตราด ไม่ด่าถ้าคุณวิ่งเต็มที่ คุณอย่าเหนื่อย เห็นไหมเล่นบอลวัน วันไอ้ อาร์มี่ห้าสี่แพ้เขาก็ไม่โกรธเพราะคุณเล่น แต่วันราชนาวีคุณเหนื่อย เขาโกรธเวลาคุณเล่นกับศรีชาคุณเต็มที่เขามีความสุข เพราะนั้นก็คือแก้เรื่องเดียว พอปิด บอกเลย แล้วนโยบายผม ใครหมดใครไม่พร้อมอย่าลง อย่ามาหลอกกัน ไม่ใช่เล่นไปหน่อยแล้วยกมือ ประตูไม่ใช่ลงไปพอรับได้สองสามทีเห็นเขาบุกมากกลัวจะเสียชื่อเจ็บ แกล้งออกก็เสียโควต้าไปหนึ่งแล้ว เราต้องไม่มีคนอย่างนั้นอยู่ในทีมเลขสอง ถ้ามี ก็ไม่รู้จะไปไหนก็ให้เขากินเงินเดือนไปแต่ไม่ต้องลง ช่วยน้องเพราะ mercy mercy คือความเมตตา mercy กับคุณภาพมาด้วยกันไม่ได้ครับ ความเมตตาถ้ามีความเมตตามากคุณภาพไม่มี เหี้ยมเกินไปก็ไม่ใช่ชาวตราด เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือการทำทีมซึ่งยากผมจึงถามนายกตุ๊กว่าเรียนรู้เรื่องฟุตบอลดีแล้วเหรอ ผมเนี่ยวันที่ปลดปล่อยฟุตบอลได้ผมดีใจ แต่ณตอนนี้ผมจึงเรียนมาถามนายกวิเชียรว่าหนักใจอะไรที่สุด และไม่ชอบอะไรที่สุดที่จะรู้คือฟุตบอลนะ แต่พอประชาชนชอบเราจะทำยังไง เรามาจากเขาเราต้องช่วยเต็มที่นะเพราะนั้นก็ขอให้ท่านมั่นใจว่าเราสู้เต็มที่ และพวกผมพร้อมครับ ถ้า ดูแล้วมีใครที่จะ ช่วยกันได้หรือมาแทนที่นะครับยินดีเลยแต่ตอนนี้เต็มที่ตอนนี้ก็สองสามวันนี้ ผมจะพยายามให้ข่าว ท่านก็จะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้หรือนี้จะเริ่มมีคนใหม่มาซ้อม คือเขามา test test แล้วก็ไป test แล้วก็ไปถ้าเราเอาก็เขาก็อยู่ถ้ายังไม่แน่ใจเขาก็อยู่เจ็ดวันนะครับก็จะมาเรื่อยๆครับก็เรียนว่าเรากำลังหาตัวอยู่ทั้งไทยทั้งต่างชาติ ไทยก็น่าจะเป็นตำแหน่งกลาง นะฮะตำแหน่งกลางเพื่อว่าจะใช้เด็กไทย เมื่อวานก็เริ่มรู้แล้วเริ่มรู้จากคิง ว่าถ้าเล่นจะเล่นกับใคร แล้วท่านมั่นใจแค่ไหนอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเลขสอง เด็กจะได้เล่นนะ เพราะเราจะกล้า เพราะ เราคิดว่าเราก็จะลองใช้เด็กหนุ่มสู้ดู นะครับก็อันนี้ก็เรียนว่าเมื่อวานนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ เราประชุมกันถึงสามทุ่มเลยฮะ สามทุ่มแต่เป็นสามทุ่มที่เราได้อะไรเยอะ นะครับเพราะนั้นก็ขอให้แฟนคลับ อะไรต่างๆว่าให้กำลังใจเขาครับ นักเตะทุกคนที่เขาเคยออกนอกลู่นอกทางเขาก็สัญญานะครับ อันนี้คือสัญญานะผมเชื่อว่าเราเชื่อถือได้เพราะนั้นก็ อยากให้พวกเราช่วยกำลังใจโดยเฉพาะ เสาร์นี้ ขอนแก่นแมตช์ต่อแมตช์ครับ เราไปที่นู่นได้มาหนึ่งแต้มมาบ้านเราเราขอสามเราต้องขอครับ เราจะขอ ถ้าเราเปิดศักราชดี ผมว่า เราเป็นม้านอกๆสายตาที่ทุกทีมต้องระวัง เพราะเราจะมาเหมือนกัน นะครับเพราะเด็กคือกำลังใจ และวัน บี จี ครับอย่าพลาดนะครับ เราฝันไม่ใช่เหรอ ถ้าเราชนะ บี จี เข้าไปได้ นะบางกอกกล๊าสเราก็ฝันอีกไม่ใช่เราจะเจอใครล่ะ อยากเจอบุรีรัมย์ อยากเจอเมืองทองแล้วเรามีสิทธิ์ฝันนะ ไม่มีอะไรจะต้องกลัวเสียเลยลุยเต็มที่ นะครับเพราะนั้นก็ ฝากนะครับว่า วันที่หกนะครับวันที่สิบ เป็นแมตช์ที่นักฟุตบอลต้องการกำลังใจจากพี่น้องชาวตราดครับมากันเยอะๆครับ
ตราด เอฟ ซี เปิดบ้านเล็กสองรับขอนแก่น เอฟ ซี เจ้าภาพกดดันต้องเก็บแต้มสำคัญอาจได้แค่หนึ่ง เปิดสนามเล็กที่สองในวันที่ หก กรกฎาคมนี้ ตราด เอฟ ซี เปิดบ้านรับทีมขอนแก่น เอฟ ซี ซึ่งเป็นนัดที่ สิบแปด ของทั้งสอง โดยผลงานในเล็กแรกตราด เอฟ ซี มี ยี่สิบสี่ แต้ม อยู่ในอันดับที่ แปด ส่วนขอนแก่น เอฟ ซี มี สิบเก้า แต้ม อยู่ในอันดับที่ สิบสอง เกมนัดนี้ตราด เอฟ ซี เจ้าบ้านต้องการเก็บแต้มในบ้านเพื่อเพิ่มความหวังในการลุ้นอันดับที่สูงขึ้น ซึ่งผลงานในบ้าน สิบ นัด ตราด เอฟ ซี แพ้ ห้า นัด ชนะ สาม นัด เสมอ สอง นัด ล่าสุดเพิ่งเสมอราชนาวีในบ้าน สอง ประตูต่อสอง โดยนักเตะที่ลงในนัดนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นชุดลงกับราชนาวี ที่มีจิราวุฒิสารนันท์ที่เจ็บอาจจะลงไม่ได้ ทำให้เกมนี้รัฐพรแซ่ตัน น่าจะลงคู่กับพีมวิทย์ทองนิธิโรธ ที่จะมีธินกรอาสุรินลงเล่นด้านซ้าย ส่วนคนอื่นลงครบ ทั้งคาสเซียบี้ราบี้ ดักลาสโคโบ และเมไฟเรมอน บวรตาปา ส่วนแดนหลังจะมีไตรลงแก่นจันทร์ พีรพัฒน์โพเรนดี หรือจักกิจเข็มนาค รวมทั้งทรงพลแก่นเช้า และวัชรพลบุญชั้น ขณะที่ขอนแก่น เอฟ ซี นั้นที่มาเยือนต้องการเก็บแต้มจากตราด เอฟ ซี กลับบ้านให้ได้ ล่าสุดเพิ่งบุกไปเยือนเสมออยุธยา เอฟ ซี ถึงสิน โดยผลงานการไปเยือน เก้า นัด ไม่ชนะทีมใด โดยเสมอ สี่ นัด แพ้ ห้า นัด ดาวเด่นของทีมที่จะลงมีทั้งเรซิโอ มาทิทัช คริส เอ็มบองดี้ ชรินบุญชาติ นอกจากนี้จะมีดาวเตะที่เข้ามาเสริมในเลขที่สองลงด้วย ขณะที่รูปเกมนั้นตราด เอฟ ซี และขอนแก่น เอฟ ซี เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้ง โดยตราด เอฟ ซี บุกไปเสมอที่ขอนแก่น เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ซึ่งตราด เอฟ ซี จะเปิดเกมบุกทันทีตามฟอร์ม เพื่อเปิดประตูแรกให้ได้ก่อน และลดความกดดัน แต่หากทำไม่ได้ก็อาจจะกดดันและส่งผลให้ถูกขอนแก่นบุกเก็บแต้มได้ ขณะที่การฟันธงนั้น ตราด เอฟ ซี ไม่แพ้ โรงเรียนคลองใหญ่จัดกิจกรรมเนื่องในวันสถาปนาลูกเสือ ที่สนามหน้าเสาธงโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม นายสำเนาบุญมาก ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม ในฐานะผู้กำกับลูกเสือและเนตรนารี เป็นประธานในพิธีสวนสนามของลูกเสือเนตรนารีของโรงเรียน โดยมีนายวันชัยพละราชเป็นผู้กล่าวรายงาน ซึ่งนายวันชัยกล่าวรายงานถึงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ว่าเพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาธีรราชเจ้าของประชาชนชาวไทย ที่ได้ทรงพระราชกรณียกิจลูกเสือไทยขึ้น เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รู้จักการรักษาระเบียบวินัย รวมถึงแสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยก่อนการเดินสวนสนามลูกเสือนารีนั้น ได้มีการกล่าวปฏิญาณตน ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ทางโรงเรียนได้เลือกการจัดกิจกรรมในวันนี้ เนื่องจากเป็นวันที่นักเรียนมีกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีประจำสัปดาห์ อำเภอคลองใหญ่ประชุมประจำเดือนหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอคลองใหญ่ชั้นสอง นายธีรพลสิรินานุวัฒน์ ในอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ โดยมีหัวหน้าศูนย์ราชการอำเภอคลองใหญ่ กำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนัน ฝ่ายปกครองและฝ่ายรักษาความสงบเข้าร่วม โดยก่อนการประชุมนั้นได้มีการแนะนำข้าราชการที่โอนย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ จากนั้นนายธีรพลได้เน้นย้ำในเรื่องของโรคไข้เลือดออก เนื่องจากในช่วงนี้เกิดฝนตกชุก ทำให้เกิดการระบาดของโรคไข้เลือดออก โดยในพื้นที่ตำบลไม้รูด หมู่ที่หนึ่ง สอง และหก ซึ่งขณะนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่ามีผู้ป่วยเกิดขึ้น หมู่บ้านละหนึ่งราย และที่พื้นที่ตำบลคลองใหญ่นั้น หมู่ที่เก้าอีกหนึ่งราย จึงขอให้ทุกชุมชนได้ร่วมมือกันป้องกัน และขจัดลูกน้ำยุงลาย ให้ลดลงเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโรคไข้เลือดออก นอกจากนี้นายธีรพลได้เน้นย้ำถึงทุกฝ่ายให้เตรียมรับมือกับปัญหาอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนให้ทุกฝ่ายเฝ้าระวังในพื้นที่เมื่อเกิดปัญหาขอให้แจ้งกับทางอำเภอได้รับทราบอย่างรวดเร็ว ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นที่ประชุมได้แจ้งให้ทราบประกอบไปด้วยการจัดโครงการเพิ่มขีดความสามารถสตรีด้านภาษาสู่ประชาคมอาเซียนโดยการจัดสอนภาษาให้กับสตรีในทุกกลุ่มอาชีพเรื่องของการติดตามผลการดำเนินงานนโยบายในพื้นที่และตำบลรวมถึงหมู่บ้านในเรื่องของการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยให้ข้าราชการนั้นปฏิบัติตัวเป็นแบบอย่างของประชาชน
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์